สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงให้ชมเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ อายุครบ แปดสิบสองนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบสองเนี่ยตามที่เหรียญบอกไว้เลยนะครับผมมีเหรียญเดียวนะครับ ก็อนุรักษ์เอาไว้นะครับ ก็ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า สำหรับผมแล้วเนี่ย ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเหรียญชินว่านผงอะไรก็แล้วแต่นะครับพระสมเด็จหรือเนื้อดินหรือเนื้ออะไรมาเถอะนะครับ ขอให้จับเจอพุทธคุณเถอะเราก็จะเจอของแท้นะครับทีนี้การเจอของแท้ของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาชักดิ้นชักงอรู้ว่าแท้คนเดียวนะครับผมสามารถที่กำเหรียญเหรียญเนี้ย นะครับแล้วแตะแขนคุณให้พลังงานพุทธคุณถ่ายเทไปวิ่งใส่แขน